เอาละพี่เตโดนแล้วครับผมโหระยะโคตรไกลอ่ะ30 เมตรเข้าหัวไปเลย
ปลาทูครับผม ไม่ได้มีแต่ในทะเลครับ หวานเจี๊ยบครับผม
เจี๊ยบ
ตอนนี้ก็เข้ามาคลองสองครับผม ปลาทูไม่ได้มีแต่ในทะเลนะครับในคลองก็มี
ดูของเจ้าเสกนะครับโอ้
โอ้ ย
ตายแล้ว
โอ้โหไซส์แม่งสวยว่ะเฮ้ย ไซส์ดีกว่าโอ้ไซส์ดีไซส์ดีไปนู่นดีกว่า ไซส์น่าจะ 7-8 ขีดครับ ให้ดูผลงาน ใกล้เต็มถังนะครับผม
เลยแพ็คคู่แพ็คคู่หวานเจี๊ยบ
ใครเห็นก็ว่าตาย หวานเจี๊ยบอีกแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง และชวนผู้ปกครองมานั่งรับชมด้วยกันนะจ๊ะ หวานเจี๊ยบ
เตรียมตัวออกเดินทางครับผม วันนี้เราเดินทางไปที่ คลองสามครับผม นี่ไปกับคู่กายลำรักครับช่างเจี๊ยบนครปฐม ก็ติดตามผลงานครับผมวันนี้จะหมานหรือเปล่า เมื่อวานเปิดตาถังใหม่ไปเรียบร้อยครับ หวานเจี๊ยบครับผมรางแตกไปโอ้มาแล้วครับผมตัวแรกครับ ปืนช่างเจี๊ยบนครปฐมครับผม ก็มันเริ่มล่อง ก่อนครับ แล้วก็เด้งขึ้นมา ก็มาแล้วครับผมแต้มแรกติดตามรับชมนะครับตอนยิงอาจจะไม่ได้ถ่ายครับผม ตอนนี้เราอยู่คลองสองนะครับผม โอเคหวานเจี๊ยบ
เอาละพี่เตโดนแล้วครับผมโหระยะโคตรไกลอ่ะ30 เมตรเข้าหัวไปเลย นู่นอีกตัวครับโอ้โหลอย สายดี
ขาแตก
เข้าลูกตา เหมือนเจี๊ยบครับผมของจริง วันนี้ปืนศูนย์มาเมื่อวานเล่นปืนลอกครับ ปืนลอกยิงไกลๆไม่ดีอะ
ไม่ดี
อย่างว่าสายในกระปุกมันล้างอะนะพี่
ตอนนี้ก็เข้ามาคลองสองครับผม ปลาเยอะครับ แต่ก็ไซส์เมื่อคืนครับที่ยิง เมื่อคืน นะครับ ติดตามรับชมครับผมวันนี้จะลังแตกหรือเปล่า ก็ตอนยิงต้องขออภัยด้วยครับผมไม่ได้ถ่ายออกมาคนเดียวครับ ไม่มีคนถ่ายให้ ก็ติดตามรับชมไปเรื่อยๆนะครับผมหวานเจี๊ยบ ไซส์สวยครับผม หวานเจี๊ยบ พี่เต
ครับผม
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบครับผม
ขึ้นระยะไกลๆอยู่นะ
ยิงให้รู้จัก สายวิ่งครับผม
สายวิ่งอะ แน่นอน ตัวเต็งครับตัวเต็งตัวเต็งสายคลอง
ส่งเข้าประกวด
โอ้ยิงหลุดไปเยอะผมอะ อยู่ฝั่งนู้น ยิงหมิ่นยิงหมิ่น สายวิ่งครับ
หวานเจี๊ยบครับผมปลาเกลือครับ
แจ๋วครับหวานเจี๊ยบ โอ้โห ไม่ธรรมดา นี่ครับผม ปลาทูไม่ได้มีแต่ในทะเลนะครับในคลองก็มีครับผม นี่ครับ เริ่มบันเทิงแล้วครับผม หวานเจี๊ยบ วันนี้เอาคู่กายลำรัก ปืนช่างเจี๊ยบนะครับนครปฐม บุกมาด้วยครับผม นี่ครับ ไฟ ค่อนข้างที่จะ work ครับผม เนี่ยเห็นปลาเป็นไงครับ ชัดเจน ติดตามรับชมครับผม หวานเจี๊ยบ โดนปลาทูครับผม ไม่ได้มีแต่ในทะเลครับ หวานเจี๊ยบครับผม นี่ เริ่มแล้วครับเริ่มมันแล้วครับผม ก็ติดตามรับชมครับ ให้ชมผลงานครับผม เดี๋ยวเราจะย้ายไปของสามกันครับผมน้องโจมาด้วยครับ เดี๋ยวพาน้องโจหลังแตกนะครับผม แล้วก็พอได้อยู่ครับ เดี๋ยวเราจะย้ายไปคลองสามกัน ไหนดูผลงานน้องโจได้หลายตัวยัง
ยังครับ
ยังเหรอ โหบุกมาจากคอนถมมาไม่ธรรมดา ขี่มอไซค์มาของจริงครับ ไปเดี๋ยวพี่พา
ดูของเจ้าเสกนะครับโอ้
โอ้ ยของจริง
ตายแล้ว
ดูของน้องแบ๊กครับผม โอ้โหสายแม่งสวยว่ะเฮ้ย สายดีกว่า
แต่มันก็
ไปนู่นดีกว่าคุณพี่ว่า
แต่ที่นู่นถ้าขยันเดินนะพี่ได้แน่นอน
โอ้โหสายดีสายดีไปนู่นดีกว่า ครับผมโอ้โหดูไซส์ หวานเจี๊ยบเลยครับยิงระยะไกลครับผม โอ้โหแทบไม่โดนอ่ะ
ต้องเดินหาแบบนั้นนะ
เดี๋ยวดูผลงานน้าโต้งนะครับผม ครึ่งลังครับผม หวานเจี๊ยบเลยครับ
นี่หาแดง ใช้ดี
เดี๋ยวดู โหไซส์สวยๆครับผม โหไปงมคลองสองอยู่ตั้งนาน
น้าบอกว่ามาคลองสี่ได้ที่บอกอะ
บันเทิงครับผม ได้สายใหญ่มาใส่ถังแล้ว นี่แต่ว่าก็เกือบครึ่งลังเหมือนกันนะ โอเคครับติดตามรับชมครับผม โหได้ไซส์งี้นะนะ เอาหวานเจี๊ยบครับผม ไซส์น่าจะ 7-8 ขีดครับ เข้าหัวไปเลย หวานเจี๊ยบครับผม เอาเรื่องตอนนี้เราก็อยู่คลอง6ครับผม โอ้ยิงเพลินจนไม่ได้ถ่ายคลิปเลย ปลาเยอะครับผม ปลาน็อกปลาน็อกน็อกทั้งคลองครับ คลอง2คลอง3คลอง4นู่นตัวใหญ่ครับ นี่เอายิง เฮ้ยโดน นู่นโหลอยบานเลยครับโอเคครับผม ยิงปลาตอนนี้เราอยู่คลอง6ครับผม โหยิงไม่ไหวเลยเยอะจัดครับ นี่ครับผมเดี๋ยวให้ดูผลงาน นี่ได้เต็มถังแล้วครับผม ได้เต็มถังแล้วครับ ปืนช่างเจี๊ยบนครปฐมครับผม โอ้นี่สายบึ้มเลย หวานเจี๊ยบครับผม โอเคครับ ไปดูผลงาน ขอดูผลงานหน่อยนะครับ เกือบเต็มลังครับ นี่ ไซส์สวยๆครับ ข้างนอกมันลอยเยอะมากเลยนะ
ครับผม รอยเยอะ
เยอะจัดอะ
มหาศาล
<laughs> หวานเจี๊ยบ โอเคครับผม เดี๋ยวยิงปลานะครับ
ยังรออยู่เลย
ลุ้นครับรอลุ้น
โอ้มันยังลอยอยู่เลย มันหลอกไปกระโดด ผมก็เห็นนึกว่าหัวปลาไม่รู้ปลาลาย ก็ดีเลย
โอ้โห
ตายเลย
ยิงขาวเลยอ่ะ
ตายเลย ตาย
เจี๊ยบครับผม โอ้ย หวานเจี๊ยบ
ก็ข่าวตัว2 โลเลยปลา2 โล ปลา2 โล
เอาเรื่องครับ <laughs> ใสสวยด้วย
หวานเจี๊ยบ
โหนี่วันนี้เอาจันต้นออกนะเนี่ย ธรรมดาครับผม เจี๊ยบครับ
ดูไซส์ครับดูไซส์
มาตั้งแต่2 ทุ่มไม่ได้มา
เฮ้ยแพ็คคู่นี่หว่า
สองตัวเลย
ผมก็ว่าอยู่มันเหมือนจะโดนคู่นะ
แพ็คคู่แพ็คคู่หวานเจี๊ยบ
<coughs> ผมเห็นมันมีสองหางผมก็บอกเฮ้ยมันเหมือนมีสองตัวสองตัวเลย
ไม่ธรรมดาครับผม
ดูไซส์ครับดูไซส์
แสดงว่าข้างๆมันมีตัวอยู่
ปลาทูปทุมก็มี
ปทุมปทูก็มีนะครับผม หวานเจี๊ยบครับ
หวานเจี๊ยบครับ
ใครเห็นก็ว่าตายหวานเจี๊ยบอีกแล้ว สายวิ่งครับผม อุ้ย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  เอาเรื่องเอาเรื่อง สายสวยอะ สายประทับใจใช่ไหม
เอาเรื่อง
เงาหวานเจี๊ยบ ส่งผลงานครับผม หวานเจี๊ยบครับ ปืนยิงปลาช่างเจี๊ยบนครปฐมนะครับผม สายคลองพาเพลินครับ ลูกดอกอินดี้นะครับผม หนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับ น้องๆนะครับที่ชอบงานสวยวิบวับวิบวับนะครับผม จะให้รับชมครับ ถือว่าสวยงามครับผม งานวิบวับ ลบคมลบเหลี่ยม ผมใช้มาตั้งนานแล้วนะครับผมแต่ว่าไม่ได้เปิดตัว นี่ครับลูกดอกอินดี้ นี่นะครับผมท่านใดสนใจทักไปหาได้เลยครับหรือโทรเบอร์นี้ครับผม หวานเจี๊ยบ